ระภิกษุฉันจังหัน2เวลาต่อ1วัน มีด้วยหรือ คำตอบให้ญาติโยมได้เข้าใจกันว่า ฉัน2เวลาในธรรมวินัยหมายถึงอะไร ฉันเวลาเดียวในธรรมวินัยหมายถึงอะไร การฉัน2เวลา เวลาโภชนาในพุทธศาสนามีอยู่2เวลา1เวลาเช้าตั้งแต่โดยประมาณตี 5จนถึงเที่ยงวัน อันนี้พระภิกษุฉันได้ ไม่จำกัดครั้ง นี่เรียกว่าฉัน1เวลา ส่วนฉัน2เวลา เวลาที่2ก็คือจากเที่ยงไปสู่ตี 5:30ในวันพรุ่งนี้ อันนี้ก็เรียกว่าเวลาที่2เวลาที่1พระภิกษุฉันได้ เวลาที่2พระภิกษุฉันไม่ได้ แล้วทีนี้คำถามมีอยู่ว่าพระภิกษุฉัน2เวลาจะฉันอะไร ฉันเวลาแรกแล้วก็มาฉันเวลา2จะหมายถึงฉันเช้าฉันเย็น อันนี้ฉันไม่ได้ แต่ความหมายภาษาไทยเราฉัน2เวลาจะหมายถึง ฉันเวลาแรกก็คือตี 5:30ไปสู่เที่ยงวันเนี่ยฉันเวลาแรกเรียกฉันเช้า แล้วก็มาฉันเพล อันนี้เรียกว่าฉัน2เวลา นี่ก็ถูกต้องนะแต่ถูกในลักษณะภาษาไทย ไม่ได้ถูกตามลักษณะพระธรรมวินัยที่พระศาสดาของเราแบ่งไว้ เข้าใจเนาะโยมเนาะ ดังนั้นเดียวโยมจะถามว่าอาจารย์ ฉัน2เวลาหรือเวลาเดียวต่อ1วันนี่พระอาจารย์ก็บอกว่าอาตมาฉัน2เวลาเนี่ยถ้าฉัน2เวลาฉันทั้งเช้าฉันทั้งเย็น แต่ถ้าฉันเวลาเดียวจะมาผิดความหมายกับโยมอีกบัดนี้เวลาเดียวโอ้พระอาจารย์ฉันเวลาเดียวสงสัยปฏิบัตินักและบัดนี้ <laughs> ดังนั้นความหมายตรงนี้ค่อนข้างที่สับสนนิดหนึ่งแต่เราต้องเข้าใจ ว่าเวลามีแค่2เวลาเท่านั้นก็คือ เวลาตอนเช้ากับเวลาตอนบ่ายตอนเย็น เวลาตอนเช้าพระภิกษุฉันได้โดยไม่จำกัดครั้ง เวลาตอนเย็นพระภิกษุห้ามฉัน แต่นั้นถ้าเราฉัน2เวลาในเชิงของพระวินัยก็คือ ฉันเวลาเช้าแล้วก็ฉันเวลาบ่ายได้อันนี้เลือกเอาทั้ง2เวลาเลย เห็นไหมมันต่างกันนะโยมนะสับสนนิดนึงสับสนนิดนึง ดังนั้น ยังไงก็ต้องเข้าใจตรงนี้ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้มันจะสับสนกับธรรมวินัยนั่นเอง ดังนั้นเราต้องทำความเข้าใจกันเนาะดังนั้นขอเจริญพรแต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร